วันนี้วันที่ 28 ตุลา 2554 ตอนนี้น้ำกำลังลงเริ่ม จะแห้งแล้ว ตอนนี้กำลังเก็บ พื้นที่ในบ้าน ให้เข้าสภาพปกติ ขัดใหญ่เลยนะคะ ร้อนไหมคะ ทำตัวให้เป็นประโยชน์นะคะ ทีมข่าว DNN ติดตามข่าว ดูนะคะสภาพดินโคลน นี่คุณตาออด ตาออดกำลังขัดพื้น
ถูพื้น
กำลังถูพื้น
ติดเลยบอกไปบอกขาย เข้าไม่รู้ ยังเอาไว้ทีหลัง
ภายในบ้านก็แห้งแล้วนะคะเดี๋ยวรอเก็บ ทำความสะอาด